สวัสดีครับ มื้อนี้เด้อหนุ่มบ้านนา ก่ออิฐแล้วครับมื้อนี้ นี่นะครับ ก่ออิฐเอ็ดมองนั่ง เอ็ดเป็นระเบียงมองนั่งครับ ก่ออิฐแล้วก็สิได้เอาดินเข้าครับพี่น้องนี่ เอาดินเข้าแล้วก็สิเอ็ดระแนงครับเอ็ดระแนงกันตกพี่น้องเลย มื้อนี้ก็สมปูนครับนี่ ก่อขึ้นสองก้อนครับพี่น้องนี่ขึ้นสองก้อนครับ เอ็ดบสูงครับ เป็นระเบียงมองนั่ง เป็นมองนั่งแล้วคนดินแล้วก็จะได้สั่งปูนขึ้นมาที่ให้ครับ นี่แหละพี่น้องชีวิตหนุ่มมันนะทุกอย่างครับผม อันใดแนวมัน เลี้ยงชีพเจ้าของได้ เอาเบิดครับ มื้อนี้เจ้าของเงินเพิ่นก็บ่ได้ขึ้นมาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้องหนุ่มบ้านนาก็บ่เก่งหรอกครับเฮ็ดงานเฮ็ดการก็เลย แต่พอไปได้มาได้เลยนะครับ บ่เก่งให้ได้คู่อย่างพี่น้องเลย พอเอ็ดพอแล้วครับมื้อนี้ก็บ่พูดแก่เข้าให้เพิ่นครับถึงได้มาเฮ็ดเวียก หนุ่มบ้านนาก็ไปรับจ้างแก่เข้าคือกันครับ แก่เข้าแล้วกลับมา เฮ็ดงานเจ้าของต่อครับพี่น้องเลย โอ้ย แต่ก็สิเป็นอย่างอื่นแล้ว เฮ็ดยาก
ยากตัว ห้องเอาตัวใดมันต่ำก็ได้ตัวใดมันสูงก็นั่นออก
ดูโบไทยระดับจักหน่อยเลย
เออก่อยเลย
อืม
ก็มันจะก้อนจะกินข้าว
ก็สองก้อนก็ดินเข้าเลย พี่น้อง เอฟ ซี เอ้ครับ แล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อพี่น้องเลย บ้านใกล้เรือนเคียง สนใจกัน อยากให้หนุ่มบ้านนาเป็นให้ในซานให้กับติดต่อเด้อพี่น้องเด้อ หนุ่มบ้านนาก็มีทีมงานอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดงานนี่แหละครับชีวิตหนุ่มบ้านนาไปเรื่อยๆ บ่มีงานเป็นหลักเลยครับผม ตัวใดได้เงินเร็วได้เงินไวไปพี่น้อง
ตายแล้วเด้
หนุ่มบ้านนอกครับพี่น้องเอ้ยสู้ชีวิตไปครับ เฮ็ดงาน กรุงเทพก็เมื่อยไปเลยพี่น้องเอ้ย แต่มาอยู่บ้านเฮาเนี่ยนะครับสะดวกสบายกว่ากัน ไปเสร็จแล้วเลย
มา ฮ้อนไปงมหอยกันนะ
ไปพี่น้องครับต่อไปเรื่อยๆครับ โอ้หนุ่มบ้านนาก็บ่ค่อยได้เว้าเด้อพี่น้องเด้อหนุ่มบ้านนาเมื่อย นี่นะครับหนุ่มบ้านนาก็มาอัปเดตบ้าน อี คิว ครับนี่นะครับ อีกบ่โดนแล้วครับ เพราะหนุ่มบ้านนาก็บ่มีเวลาว่างมาเฮ็ด หนุ่มบ้านนาก็ไปหลายทางพี่น้องเลย
ก่ออิฐทั้งเงินส่งบ่ได้เลย สร้างไอ้โต
จะเอาไฟยัง
มาไหนๆก็
มีคนสอนแน่เนาะ
เด้อพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้ได้อพี่น้องครับเด้อฝาก กดติดตามกด subscribe นี่ด้วยครับ หนุ่มบ้านนากับ อัปเดตบ้านไอคิวแค่นี้ครับเดี๋ยวผมของานต่อกันเด้อครับ สวัสดีครับ